เย้ปีใหม่แล้วจ้า เร็ว ฮะ
นั่นแหละ ต้องมาที่นู่นเลย ที่นู่น
มา ใครจับก่อนใครจะจับฉลากก่อนเร็ว Merry Christmas and Happy New Year เร็ว พี่วิวมาถือของเลยมาถือตะกร้าไอ้มาถือนี่แล้ว ถือไว้ดีๆถือไว้ดีๆเออ
มีกี่คนอ่ะ
ฮะ มี 11ใบ มี11กล่อง
อยากได้เบอร์อะไรดี อยากเบอร์อะไรดี
โอเคมานี่อันนี้คือ
นี่จับ
นี่คือรางวัลของเราจับฉลากของเรานะ
ตามลำดับอะไร
มี เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะจับตามอะไร
ตามอะไร
ตามลำดับอายุ
ตามลำดับน้ำหนักดีไหม
นั้น
ลำดับดีไหม
ฮะตามลำดับอะไร
น้ำหนัก
ฮะ
น้ำหนักดีไหม
น้ำหนัก
น้ำหนักดีไหม
น้ำหนักนี่หมายถึงน้ำหนักเยอะที่สุดเหรอ
ฮะ
ฮะ Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
หลับตา
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. เปิดได้ป่ะอ่ะเปิดให้น้องด้วย
เปิดได้
ไหน
ห้ามเปิด อันนี้อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เก็บไว้เก็บไว้ ถือไว้ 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 ถือไว้
เบอร์ เบอร์ 5เฮ้ยของใครก็ไม่รู้อ่ะมันจะไม่รู้นะของใคร
ปิดก่อนปิดก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
ทำไมของตัวเองต้องเปลี่ยนชื่อใช่ไหม
5อ้าว5นี่ของใครอ่ะ
ของใคร
นี่ของใครอ๋อของลุงโดอันนั้นนงนั้นนงอันนงอันนง
จับต่อเลยจับต่อเลย
อันนงอันนงถ่ายรูปก่อนรับสิเอามามอบกันดิให้ดิยื่นให้ยื่นให้เออ
เอามาของขวัญ
นี่ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง
เอานอนนอนนอน
เปิดแล้ว
นิ่ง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 ไว้นิ่งนิ่งไว้มองกล้องนิ่งนิ่งหนึ่งสองสามนิ่งนิ่งเออ
เปิดแล้ว
สุขสันต์วันปีใหม่ครับเดี๋ยวค่อยเก็บพร้อมกัน
แจกพร้อมกัน
เดี๋ยวเก็บพร้อมกันเดี๋ยวเก็บพร้อมกัน
แกะแล้วแกะแล้ว แกะแล้วใครนะใครนะ
พง
เราลุ้นกันดิเรามาช่วยกันลุ้นก่อน
เปิดเลยเปิดเลยเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ดึงเลย ดึงดึง
แล้วทิพย์ก็ทำแบบว่ายากเนาะ
เบอร์หนึ่ง
โอ้ยเบอร์หนึ่งของใคร
เอามา
นั่นแหละ
อ้าวเหรอ
ได้
ได้ไม่เป็นไร
อ๋อหนึ่งครอบครัวเปิดใหม่เปิดใหม่
เหรอครอบครัวเดียวกันเหรอ
ครอบครัวเดียวกัน
ที่เขาบอกเขาอยากได้อยู่
เขาอยากได้ใช่ไหม
แจก
เขารู้ป่ะน้องไม่รู้ใช่ไหมล่ะน้องไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อน้องไม่รู้ไม่เป็นไร น้องไม่ได้เหลือนะเอามามอบให้น้องด้วยดิ
เอามาให้น้อง
อันนี้ถือว่าเป็นของใครอันนี้ของแม่เหรออ่ะแม่เหรอ
แม่
เอาอ่ะ
เย้เย้เย้
อ่ะแม่มอบแม่มอบอ่ะโชว์ของหน่อยโชว์ของด้วยเชียนเห็นของ
หนึ่งสองสาม
โอเคยิ้มนิ่งๆเออมองมองมองพี่เคน
หนึ่ง
พี่เคนน้องพี่เคนโอเค
สองสามโอเค
กัดเบอร์อะไร
แกะเลยนะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อนนะเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียว
เก้า
เฮ้ยอ๋อ
10
เบอร์10เบอร์10
ของตัวเองเปล่า
เดี๋ยวดูก่อนเบอร์10อ้าวอ๋อเหมือนกันเลยครอบครัวเราเหรอให้แต่เรารู้เปล่า
ไม่รู้
กันไม่รู้
ไม่รู้
เบอร์10
อ๋อ
น้องไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้นะไม่รู้แหละ
ไม่น่าจะรู้หรอกว่าเป็นแก้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโยนทิ้งเลย
อ่ะ
เอาถ่ายรูปไปยังถ่ายรูปนิ่งๆมอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใกล้ๆดิ
แล้วแต่ดวง
เอากอดหน่อยกอดหน่อยกอด
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
โอเค
เอาโควิล
ผมวิวจับของใครนะ
เบอร์อะไร
เบอร์8
เบอร์8เหรอ
เดียวกันเนี่ยโอ้
บ้านเดียวกันเปล่าถ้าบ้าน
โดนก้นเนี่ยโดนก้นนงอ่ะ
นี่พ่อหลังนู่นหลังพ่อ
อ๋อเบอร์8นี่
ถุงเนี่ยถุงเนี่ย
ถุงอ่ะของใครเกมอุ้ยหวานจังเลยอ่ะ
ของตัวเอง
ถ่ายรูปกัน
นี่
3 4
มองมองไว้มานี่เออ
โอเค
โอเคเยี่ยม
เคนจับต่อเลย
พี่เคพี่เอ็ม
พี่เคน
ทั้งสองคนนี้จับพร้อมกันเลยมา
ทำไมอ่ะ เราจับพร้อมกันเลยเหรอ
อยู่เท่ากันจะเท่ากัน
ห้ามได้ของตัวเองอย่างเดียวได้ของคนอื่นได้หมด
รอลุ้นกันใหญ่เลยรอลุ้นกันใหญ่เลย
9ครับ
พี่เคนได้เบอร์9
คนละครอบครัวโอเค
เฮ้ยน่าจะถังขยะ
น่าจะถังขยะ
น่าจะถังขยะถ่ายรูปถ่ายรูปป้าปุ๋มนี่มองมองกล้อง
ลงมากต้องการถังขยะ
เอามา
อันนี้เป็นได้อะไรนะ
ให้พร้อมกันเลยให้พร้อมกันเลย
ลุงเช่ถือลุงเช่ถือกล้องนี่นี่ลุงเช่ถือนี่
เดี๋ยวอะไร
ลุงเช่ถือนี่นี่
11ให้พร้อมกันเลย
ของพี่พี่เหรอ
หนึ่ง สอง สาม
ไม่เป็นไรเอาต่อบ้านทีบดิทีบทีบทีบ
นี่จับแล้วนี่เบอร์4เบอร์4
อ้าวของเราจับเด็
ไม่เราเนี่ยจับเบอร์
เอาตัวเองไม่จับอีกเหรอเมื่อกี้
ยังไม่จับเบอร์4
อ้าวแล้วเนี่ยของเราด้วย
สี่นี่ของคุณ
นี่โอ้ได้รางวัลใหญ่เลย
อันนี้โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหอ้าวนี่แลกของกันเหรอ
รับมอบ
แลกของกัน
เมื่อกี้ได้คิมไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
จะเลย
หัวเราะ แต่ตัวเองนี่เปิดของเราหน่อยเบอร์อะไรไม่รู้ แล้วของแม่ของทิพย์ของทิพย์
โอเคโอเคโอเค
ของทิพย์แต่ของใครนะเดี๋ยว
โอ้เหลือแต่กล่องใหญ่ละ
จะเริ่มได้เลยเนี่ย
เบอร์
เบอร์สาม
พ่อตีลังกาสาม
เบอร์สาม
เบอร์สามของใคร
ใหญ่
เฮ้ยไม่ได้ดิบ้านเดียวกันให้เรารู้ไหมอ่ะ
รู้ไหม
ได้รู้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
รู้ไหม
ของโฟกัส ของกัสซื้ออะไรวะเดี๋ยว
ได้หมดไม่รู้
กัสซื้ออะไรอ่ะอ่ะตัวเองนี่ถ่ายอ่ะเราแช่ถ่ายนิ่งๆมามันกดอยู่แล้วอ่ะ
ต่อไปเหลือ
มาเรามาดูซิว่า
แกะพร้อมกันแกะพร้อมกัน
อีกสามคน
แม่ลูกชูชื่น
แม่ลูกชูชื่นเด้อ
อีกสามคนใคร
สอง ของเคน
เอาเหรอ สลับกันอันนี้ก็ได้ของโฟกัส
มันเขาเรียกมันคือดวงชะตา
เออ
ฟ้าลิขิต
อะไรอ่ะมันคืออะไรทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่ของครีมนี่นึกว่านู้นนี่ของครีมอ๋อ
อ๋อนี่ของครีมเหรออ๋อของครีมอ่ะครีมมอบให้แม่
โอ้ย
โอ้โหดูท่าดูท่า มันคืออะไรอ่ะลูกมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอยากรู้จัง
หนึ่ง
ก็พี่เชษ
ตรงไหน
เลือกมาเลยแล้วกัน
อ่ะมองทำนี้ทำนี้ตั้งทำนี้เย้น่ารักมากเลย
ไม่ต้องจับแล้วยังไง
ถ้าจับมันจะได้ของตัวเอง
ฮะ
มันจะมีคนได้ของตัวเองไหม
ลองดูอ่ะ
ลองดู
ดูซิจะได้ของตัวเองไหม
อ้าวป้าปุ้มกับลุงเชษเหรอ
จับได้ของตัวเองอ่ะเดี๋ยวจะได้แกะ
แกะออกได้
อ๋อมันมีติดนี่ด้วยเหรอ
อ่าที่ติดกาวไปเอง
กาวด้วย
อ่า
เจ็ด
ของใคร
ของใครของเคน
ของอะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของตัวเองป่ะ
เจ็ด
ใช่ของตัวเองเปล่า
ก็ต้องสลับนะ
ของตัวเองเหรอ
สลับคุณดิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วของ
รู้ไหม
แล้วที่เหลือ
เรารู้หรือเปล่าเรารู้ป่ะเนี่ย
รู้
รู้ป่ะเนี่ยเขารู้กันป่ะ
รู้กันไหม
ไม่ใช่
ไหม มันก็ต้องสลับไปก่อน
ถ้ารู้อ่ะถ้ารู้แน่
ข้างในคืออะไร
อ้าวรู้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ารู้ไม่ได้
ที่เหลือที่เหลือของใครอันนี้ของใครของอันสุดท้ายของใคร
อันนี้ของเคน
อ่างั้น
ให้ก็ให้พอดีแหละ
พอดีเลยเคนก็ให้
คือพี่เชษได้ของตัวเองเลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
ไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับ
อ่ะงั้นไม่ต้องสลับ
ก็ได้
เออ
อ้าว
เลยเอาไปเลย
เออทำไมเขาถึงได้ของตัวเองเนาะ
ฮะ
ทำไม
มีของก็คุณได้ตัวเองไปคนหนึ่ง
เอ้าเอ้า
ใช่ป่ะ
มีของได้ตัวเองด้วยเหรอ
ไม่มี จริงเหรอ
ไหนใครได้ของตัวเอง
ไม่มีครับ
ไม่มีดิ
มีแต่เฉียด
โอ้อันนี้หนัก
อันนี้ของใครอ่ะ
แล้วอะไรแล้วที่เหลือเนี่ย
ไม่ใช่นี่ของใครนี่ของใคร
ของคิมคุงเขา
อ๋อ อ๋อ ของเคน อ๋อโอเค นี่ของเคนเคนมอบให้น้องเชษฐ์ สามคนสามคนยืนด้วยกันเลยยืนด้วยกันเลย อุ้ยยืนเรียงพอดีเลย แล้วเดี๋ยวก็แกะเลยนะ มองกล้องเลยค่ะโอเค เยี่ยมเยี่ยม โอเค ค่ะ3 4 3 4โอเค3 4โอ้โหดูท่าแกะดูท่าแกะแต่ละคน โอ้โห โอ้ยอะไรอะพี่วิว โอ้ยเอามาใช้เลยพอดีเลย ใช้เลยคืนนี้ อันนี้ของใครเลย
ผมนอนเลย
ใครเลือกอ่ะ อุ้ยผ้าดีอ่ะลูกโอเคเลยพอวิว เอาถุงให้พี่นีถุงให้พี่นีดิ
พี่เนียถุงไป
พี่นีถุงไป พี่นีอยากได้ถุง
แม่
ได้นอน
แกะเลย คนสุดท้ายเลยของตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่หรือเป็นแบบ
เดี๋ยวขยับเอาของไปไว้รวมกันเดี๋ยวทิ้งทีเดียว
เมื่อกี้มีกระเป๋าอีก
ไหนเอ้ยนาฬิกาน่ารักอ่ะ
นี่ของใครอ่ะ
เล่นแกะนี่ให้ด้วย
คนไหนอยากได้ อยากได้
แกะด้วยแกะให้ด้วยดิแกะให้ด้วยแกะให้ด้วย แกะให้ด้วยแกะให้ด้วย
สองคนนี้หอใครยังไม่มีนาฬิกาฮะ
อันนั้นอะไรอ่ะน่ารักจัง
รู้อะไรบ้าง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
สะพายเลยสะพาย
เดียวกันเดินคนละที่
นี่
นี่กัน
เอ้ามาด้วยกันเหรอ อ๋อ
ดีใจดีใจ
สะพายเลยสะพายเลยเป็นซานตาคลอสเลย
เปิดหนังเลยนะ
โอเคระวังของข้างในรถด้วยเหรอ อ๋อเหรอ
คืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เปิดหนังดิรีโมทอยู่ไหน
อะไรอ่ะ
นี่ปะ
ฮะ
ไม้เท้าตีสุนัขไม่รู้
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอนี่กระติก
จริงเหรอไม่ให้กระติกน้ำเหรอ
มันเป็นใช่มันเป็นกระติกน้ำแต่ว่ามันมีนี่ไง มันมีบอก
อุณหภูมิครับ
มันจะเป็นอะไรที่บอกอุณหภูมิเรา
อันนี้คืออะไรกองชา
กองชา ไหนโฟกัสได้ยังแกะได้ยัง
อะไรนะ
อ้าวไปไหนแล้ว
เอ็มที่หอมีนาฬิกายังเอ็มนะ
อ๋อ นี่ของพี่วิวก็เป็นขวดน้ำสวยสวย สวยเก๋ไก๋เลยพี่วิวเลือกดีเหมือนกัน สวยสวย น่ารักดีอ่ะไหนโชว์หน่อยอุ้ยเก๋อ่ะ เออเยี่ยมเลยใช้ที่บ้านได้เออเคน่ารักมาก
อันนี้ด้วยไอ้ถือไหมครับ
อันนี้ให้น้องใช้เลยอ่ะค่ะให้โฟกัสใช้อ่ะโฟกัสค่ะใช้แทนพ่อ พอดีเลยกัสใช้พอดีแทนพ่อ
นี่ของใคร
อันนี้ของโฟกัสแต่ของโฟกัสใช้อะไรเราจำไม่ได้แล้ว
หมอนหน้าแมนของเรา
อ๋อ เออใช่ใช่ อ้าวของมาปุ้มคืออะไรอ่ะ ชาม
ของเคนเองของเคนเอง
ถ้วยแน่เลย
ใครแกะให้เนี่ยของเรา
ฮะ
ก็ไม่แก่ก็
เออ ไม่แก่นี่นาใช่ไหม
เฮ้ยมีอันนึง
มีหลายอันเลย
จริงเหรอ
โอ้ยระวังเข็มกัด
เอ้าพ่อซื้อนี่เหรอ
เออพ่อเจอนี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่
อ๋อพอเรือนนี้เหรอเออ น่ารักดี
ตุ๊กตาค่ะ
อ๋อ มันเป็นเซตสองตัวอุ้ยระวังลูกกันไกลนี่อะไรอ่ะ
โอ้โหแจก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แจกเลยแจก
แจกเลย
อยากได้เอาไป
จานรองแก้ว
โอ้ เป็นเซต
อยากได้
โอ้ยสวยอ่ะ
ไม่เอา
ไอ้เนี่ยเอาไว้ที่นี่เลย
ที่ไหนได้
เอาไปที่นี่เลย โอ้ยมีหยดน้ำด้วยอ่ะโอ้อะไรอ่ะ พี่เคนโต้เหรออ๋อมีโอ้น่ารักอ่ะ
ไม่ใช่ผ้าห่มนะไม่ใช่ผ้าห่ม
ไม่ใช่ผ้าห่มนะลูก
ไม่ใช่ผ้าห่มไม่ใช่ห่มแล้วนะ
อะไรไม่ใช่ผ้าห่มเหรอ
นี่ผ้าห่มเลย
มาเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวถ่ายรูปกัน เดี๋ยวโชว์ของตัวเองแล้วถ่ายรูปนะ เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะ เลือกเองเลือกเอง น่ารักทุกอันเลย มาเดี๋ยวมาวางรวมกันแล้วนั่งถ่ายรูปกัน
ตัวอะไรตัวอะไร
ไหนของโฟกัสเหรอ ไหนเอ้ยเอ้ยน่ารักอะนุ่มอ่ะ ของโฟกัสเนี่ย นี่ไง ฮะ แม่ได้ เออ น่ารักอะนุ่มด้วย
หนูรู้ว่าหนูได้ไอ้หนูซื้อหมอนรอง
ไม่หมอนรองนั่งไปจับฉลากอันนั้นไงบ้านนู้นไง เออ
ดูของก่อน
เออ
ดูที่นอนเลยนะ
โอ้ลีลาคุมะน่ารัก เอาไว้ลองนอน เออดูพี่วิวดิ พี่วิว
เอาไว้ใช้ที่นี่
เออไม่ใช่ที่นี่ไหมที่นี่ มียัง อ๋อ มีละ
ลุงหน่องจะให้
เอาป่ะเอาไปติดที่ห้องนอน
ติดในห้องนอนที่บ้านป่ะ
เอาไป
เอาคิวไป
เอาไว้ดูด้วยกันนะ
ดูด้วยกัน ดูด้วยกัน
ห้ามดูคนเดียวนะ
ดูเป็นหรือยัง
นะห้ามดูคนเดียวนะดูด้วยกันนะนาฬิกาจะได้ตรงเวลา
แจกป้าป้าลุงลุงสิลูกอ๋อเอาช็อกโกแลตอะ
ช็อกโกแลตเอามาแจกใครจะแจกใครบ้างเร็ว
อันนี้ใส่กล่องนี้
อ่ะเดี๋ยวขยะใส่ทีเดียวพร้อมกัน
เอามาให้ใครบ้าง
เออใส่ถุงใส่ถุงแล้วไปแจก ใช่ใช่เป็นซันตาคลอสซันตาคลอส
อ๋อแต่แล้วก็เอา
พอดีเลย
อีกอย่างหนึ่งโอเค
ซันตาคลอสซันตาคลอสมาแล้วมาแล้วโฮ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 มาแล้วตุ๊กตามาโฮโฮซันตาคลอสมาแล้ว Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
ไหน
<laughs>
มาดู
ค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ยมีสองแน่เลย
อ้าว
อ้าว
อ้าวใส่เข้าไปเลย
ไปเลยเอาแจก
ตาดู
ซันตาคลอส
อะไรเนี่ย
นะ
ต้อง
น้องใจร้ายจัง
เอาเอาอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อย่าดู
ไม่ได้ดู อ้าว นี่เขารออยู่
แจกแจก
เขายังไม่ได้เลย
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
เขายังไม่ได้เลย ขอบคุณค่ะว้าวอะไรอ่ะโอ้คุกกี้เหรอโอ้
เปลี่ยนได้ไหมนี่เปลี่ยนได้ไหมมันเหมือนกันสองอัน
เปลี่ยนได้ไหมคะซันต้า นี่มันมีแล้วอ่ะ มันเหมือนกันน่ะอ๋อ
มีอีกไหมมันเหมือนกัน
ไม่ โอ๊ย
อันนี้มันเหมือนกันนะ
โอ๊ยโอ๊ยอันนี้เรายังไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนกันนะ
อันนี้เหมือนกับอันเนี้ย
เออเหมือนกันเนี่ยเออ
มี
อันนี้มาจากไหนอ่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ใช่จับของขวัญนะ
อ๋อ น่ารักอ่ะ
อันนี้มาจากไหนอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไหนๆมี
นี่ของชิมผมหรือเปล่า
มีเปลี่ยนอะไรไม่มีเปลี่ยนเลย
ไหนอ่ะ
ไม่อยากได้
เขาบอกว่าไม่กินไม่ใช่เหรอ
ทิพย์อยากว่าอยากได้มากกว่านี้ใจร้ายจัง
ไม่ได้น้อยใจ
นาทิพย์นี่ใหญ่กว่านี้ไหม
ซันต้าคลอสครับ โอ้โห
มันซ้ำมันซ้
อ๋อ
น้ำซ้
ซ้ำนี่ไงบ้านเดียวกันซ้ำกัน
สีชมพู
นี่ของใคร
อันนี้นาทิพย์ไหม
อ๋อของที่นี่
ของที่นี่เหรอ
ของเคนของเคน
เปลี่ยนกันนะ
โอเค ได้แล้วได้แล้วนี่ไงไม่ซ้ำแล้วโอ้ยหล่น
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คืนเนี้ย
มีแฟน
อันนี้ให้พี่เคนให้พี่เคน
ตัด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 
ซักแล้วเหรอ ซักแล้วเหรอ
เอา
หอม
เอาอันนี้ครับ
แล้วมันหอมอะไรนะ
มันซักแล้วเหรอหอมอ่ะ
ของใหม่
เอาเข้าไปกัน
น้ำยาเคลือบผ้า
มาตัดด้วยมีไหม
พอดีเลยเอาไปปูนอนเดี๋ยวก็คืนนี้ก็ใช้นอนก่อนเลย
ไหนมีอะไรจะตัดอีกไหมโฟกัสของโฟกัสมีไหม ผืนไอ้ผืนนี้ผืนใหญ่ดีเนี่ย
เออพี่วิวเอาไปขึงดิห่มเป็นผ้าเหมือน
อันนี้เป็นผ้าห่มหรือผ้าปูเนี่ย
ผ้านวมผ้านวมผ้าห่ม
เหรอเอาดีจ้ะ เอาของโฟกัสมาโฟกัสมีที่ตัด
มีที่มีอะไรต้องตัดป่ะ นี่โฟกัสก็ใช้อย่างเงี้ยชอบผ้าห่ม
อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่เนี่ยคนละแบบใช่ป่ะ
ผ้าห่ม
อันนี้โฟกัสได้ผ้าได้ผ้าเลยเหรอ
เออแต่อันนี้ผืนเล็กดีนะพอดีเลย
เปล่าของพ่อพ่อได้ไงพ่อก็ให้โฟกัส
อ้าว
แล้วไหนแก้วโฟกัสได้อยู่ไหน
โฟกัสได้กระบอกน้ำไหนมาดูดิ
ไหนด้วย
เหลือเหมือนเดิม
เอาไว้ก่อน
เป็นไงบ้างอันนี้โฟวิวเลือกเหรอ
นี่อันนี้เออสวยดี
ใครอ่ะ
โฟวิวเป็นคนเลือก
สวยดี
โฟวิวเลือก
เลือกเก่งนะ
มันเปิดอันนั้นข้างบนได้นี่ข้างบนได้เปิด
เข้าใจเรื่องนะ สิ่งที่ชาย
เปิดตรงนั้นน่ะกด
แจกกันไม่หยุดเลยนะ
ขอ
แจกกันไม่
ขอ message
แจกกันไม่หยุดเลย
แจกครบคนแล้วยังเหลืออีกเหรอ
ยังไม่หมดเหรอของอ่ะ
เอาแม่แม่ยังไม่ได้
อ้าวแม่ยังไม่ได้เลย นี่
ขอชิมเลยนะครับ
เขาได้สองอันน่ะ
ขอบคุณมากเลยให้แต่เยอะเลยนะ
นี่เขาได้สองอันเลยอ่ะ
ได้สะอาดรายการเนอะ
นี่นี่ นี่ข้างในเป็นแบบนี้
เออ
แล้วของภูมิยัง
เวลากินแล้วฟันมันจะหายไปไหม
มาชิมมาแม่ป้อนมา แม่จับได้ขอบคุณนะคะ
เอาไปเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวคืนนี้ใช้นอนเลยเย่
อันนี้ไป
เย่เย่เรียบร้อยซันตาคลอสของเราหมดยัง
เก็บกลับบ้าน
เก็บกลับบ้านเลย โฮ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 ทำไงทำเสียงไงทำเสียงไงโฮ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  ทำเสียงไง <laughs> เอาแล้วหมอนี่ไงหมอนี่ไงนี่ของโฟกัสได้เราได้หมอ บาย
สวยมากเพลงของให้เธอ
อะไรแก้ว
อะไรอ่ะ
อยากได้มากเดี๋ยวเมษายนนี้เราจะไปใช้บริการ
อันนี้ ฮะ
ท่านโควิดหมดแล้วเราจะไปใช้บริการ
ไปใช้บริการอ๋อที่บ้าน
เกี่ยวกับแก้ว
อันนี้ของใครใครเลือก อ๋อ นี่เป็นเซตพอดีเลยเหมาะเลยเหมาะเลย เหมาะกับบ้านป้าปุ้ม
นะ
แก้วเป็นเซต
พอดีอันเก่าพังพอดี
อันเก่าค่ะวันนี้
เมื่อวานข้างบ้านก็เพิ่งให้มาชุดหนึ่ง
เอาเลยให้เลย
ไม่ใช่หมายถึงป้าปุ้ม
เอาไว้รับแขกไงก็เดี๋ยวตอนเราไป
เอาเหรอ
ตอนเราไปเราจะได้ไปใช้บริการ
นึกว่าจะเอาก็เอาเลยยกให้
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวจริงเอาไม่
เอาไปหมดเลย
น่ารักอ่ะ
เอ
มีจานรอง
อ มีจานรองด้วยอ่ะเก๋ไก่ว่ะเออเนาะ
โอเค
เดี๋ยวนี้เขาทำมีจานรอง
แก้วไม่อยากได้อยากได้จานไม่ใช่
แก้วมี6ใบ
เอาไว้ลอง
แก้วเขาสวย
เออแต่แก้วเขาสวยเนาะ
แขก
เนี่ยเดี๋ยวแขกจะไป
ปีใหม่ก็ใช้
เดี๋ยวแขกจะไป
มีตูดด้วย
มีตูดด้วยไหนตูด ไหนตูด มีตูดด้วย
ไหนดูสิ
โอ้ยตูด
จริงๆด้วย
ใช่เหรอ ไม่ใช่ตูดหัว
ไม่มี เปลี่ยนด้าน
กินเค้กเดี๋ยวกินเค้กแล้วค่อยอาบน้ำ
ฮะ ตูด ทำไมตูดกลมอ่ะ
ต่อได้
ใช่ วิดีโอ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
แก้ว
เปิดอีกแล้วใช่ไหม เปิดเปิดปิดปิดอ่ะป้าปุ๊บ
อะไรอ่ะ ราคาเนี้ยก็ปิดไม่ถูกแล้วล่ะ
พี่ปุ๊บมันต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนป่ะ เนี่ย เมา เมา
อะไรนะ
ฮะ
อันนี้มันขาดใช่ไหม
ไม่ใช่เอาไว้ดึง อันนั้นก็เมา
แต่ว่าต้อง
ต้องมัดเออผูกไว้
ซานต้ามีบอล
ตัวรู้ด้วยเหรอ
มันสองตัว
สองตัวเหรอแต่คนละตัวพอดีเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้